กิน
เนี่ยเขาช่วยงานป้าเขาครับ นี่ครับแม็กกี้ก็นั่งเห็นไหมครับรถเข็นสะท้อน ตู้ <laughs> แช่เห็นนะครับนี่ครับแม็กกี้อยู่นี่ นี่ครับพี่เปาครับโอ้โห เขาช่วยป้าเขาครับ
พลังเชื้อจีน
อ่าพลังอะไรครับนี่พลังอะไร
เชื้อจีน
โอ้พลังเชื้อจีน <laughs> มันเป็นยังไง อะนี่ครับเที่ยงแล้วครับยังไม่ได้อาบน้ำเลย ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกครับ เขาก็ช่วยอยู่ครับนี่ นะครับ
ไม่ต้องตก
อืม อืมโอ้ นู่นครับเขากำลังย้ายของเปลี่ยนชั้นใหม่อยู่นะครับ นี่ครับ
เอามะพร้าวมาลูก
ฮะ
รสมะพร้าว
มะพร้าว
ไหนรถมะพร้าวอ่าครับเขากำลังเออเขารู้นะครับ
เหลือเท่าไหร่
เนี่ยนี่ครับ
เหลือกี่อัน
เขาช่วยป้าเขาอยู่ครับฝากกดติดตามช่องพี่เปาด้วยนะคะเป็นกำลังใจด้วยค่ะ